ตกไปติดบล็อกครับ ไม่เป็นไรครับอีเบเลยโอ้ยโอ้ยโดนบังพอดีครับจังหวะนี้ แม่ โทรศัพท์หายไอ้เหี้ย มาแล้วเตะมา อีเบเก็บบอลไม่ได้ตัดบอลจากแดนกลางส่งมาทางด้านขวาแล้วแม่บอลมันล้นไปครับแต่ยังได้อยู่ครับอีเบยิงไกลโอ้ย สวยจริงห้าสี่แม่ชอบรังเลขนี้ ส่งมาครับโอ้ย speed โอ้ยโบสิบสี่เออเออเก็บบอลได้ครับลาลูกแก้วเปิดชิ้นได้มาแม่ โกพุ่งเซฟออกไปครับ อี เอฟ เอ ตั้งเตะขึ้นมาใหม่ครับตอนนี้ มา เอาอย่างไรครับไปต่อไม่ได้ครับ อี เอฟ เอ เอาเอาเอาส่งส่งให้ลาลูกแก้วเฉยเลยอะแม่ แม่บึ้มดีกว่าเว้ย ส่งสั้นไม่ได้ เรียบร้อยครับอ่ะ อ่ะ มาครับ ลาลูกแก้ว จังหวะนี้เอายังไงครับแย่งบอลเพื่อนนะ <laughs> อ่า อีเบตอกมาแม่แต่มันไม่ทะลุช่องครับ ยังไงใครเก็บบอลได้ครับอีเบผ่านไม่ได้ไหมไม่ได้ครับเอาตัวรอดไม่ได้ เป็นลูกทุ่มของลาดหลุมแก้วครับทุ่มมาข้างหน้าเก็บบอลมันไม่อยู่ครับเบอร์สิบยังไงครับ ยังไงจังหวะนี้บอลติดเท้ามากครับอีเอชุดนี้ อ๋อบอลออกไปแล้ว เรียบร้อยครับลาดหลุมแก้วทุ่มบอลมา ทุ่มไม้วันนี้ยังติดคนทางด้านอีเบอยู่กระชากมาทางด้านซ้ายยังไงครับม้วนมาจังหวะนี้ยิงโอ้ยโกเซฟไว้ได้ครับ มา อีเบตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับ จังหวะนี้ ยังไงครับลาลุงแก้วลาลุงแก้วเอาหลุดเดียวแปะโอ้ยไม่ตรงกรอบครับ แม่ ยังไงครับ อีเบชุดนี้แข่งครับเนี่ยไม่เล่นไป ลาลูกแก้วตับบอลได้จากแดนกลางครับลากมาด้านซ้ายยังไงครับม้วนมาจังหวะนี้ดึงคึงดึงคึงยังไงครับแหม มาแล้วเบอร์เจ็ดเลี้ยงมาตรงกลางซัดด้วยขวาโอ้ยติดเสาโอ้ย อีเบ ยังไงครับอีเบโดนบุกยับยับเลยครับจังหวะนี้ ลาลุงแก้วเอาส่งบอลให้เพื่อนไปดีเบอร์สิบเอ็ดแหมจะส่งให้เพื่อนติดยิงไกลโอ้ยโอ้ยโอ้ย เรียบร้อย โอ้โหเมื่อกี้โกรับได้แล้วแต่ว่าบอลมันล้นมือครับ เลยทำให้เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ไปทะเบียนนะครับสามเก้าหกแปดครับรถผู้ปกครองคนไหนครับรบกวนขยับรถด้วยนะครับจะมีรถผู้ปกครองท่านอื่นจะทำการออกนะครับสามเก้าหกแปดนะครับ อะไรอะไรยอหญิงอะ ออกมาอีกแล้วบีเบโอ้โห
อืม
มาแล้วครับเกมนี้ อี เอฟ เอ ขึ้นนำไปก่อนนะครับหนึ่งต่อศูนย์ยังไงล่ะลุงแก้วจะชนะแบบไร้พ่ายเลยหรือว่ายังไงครับ จะไม่แพ้เลยหรือว่า อี เอฟ เอ จะมา กูไว้เพื่อนครับตอนนี้มาดูกัน เปิดมาจังหวะนี้แหมติดบอลก่อนจะได้ลาดหลุมแก้วครับ มาแล้วครับ อี เอฟ เอ ทุ่มมาตรงกลางแหมก็ยังติดอยู่ครับ มาแล้วครับ ยังไงครับจังหวะนี้ออกไปครับ อี เอฟ เอ ได้ทุ่ม เยเบมองหาเพื่อนแล้วจังหวะนี้ มาตรงกลางเบอร์สิบเก็บบอลไว้ไม่ค่อยดีครับ ยังได้อยู่ครับเยเบลายหลุมแก้วตัดบอลไม่ได้เอาส่งว่าวเอาเอาเอายังไงยิงโอ้ย เบอร์ห้าสิบสี่ครับบอลบอลมาแฉลบออกมาให้พอดีเลย เอ อี เอฟ เอ นำไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์แล้วครับลาบลุงแก้วยังไง เบอร์เจ็ดตีไกลติดบล็อกครับ ยิงไกลมาติดบล็อกอยู่ อ่าเป็นบอลทุ่มของ อี เอฟ เอ มาครับ อี เอฟ เอ โดนตัดบอลได้ยังไงเบอร์ห้าสิบสี่เก็บบอลไปอยู่ครับ จังหวะนี้ เอ เอ ยังไงครับเก็บบอลไม่ได้ลากขึ้นมาแล้วส่งไม้เพื่อนครับเบอร์ห้าสิบเอ็ด ไปไม่ได้ครับติดบล็อก โอเค ลูกทุ่มของ ลาดหลุมแก้วทุ่มมาจังหวะนี้ไม่ผ่านครับเอายังไงครับโอเคเคลียร์บอลออกไป มาครับ โอ้โห เป็นลูกตั้งเตะจาก อี เอฟ เอ ครับ จังหวะนี้ สายเข้ามาโอ้ยแต่โดนสกัดได้แต่ยังไงครับยังไงเรียบร้อยครับเบอร์โอ้ยโดนสกัดได้อยู่ อี เอฟ เอ ยังไงเคลียร์ขาดไหม โอ้ยลงมาจังหวะนี้ไม่มีอะไรครับเป็นลูกได้เปรียบเล่นต่อเลย มาแล้วลาลูกแก้วลาลูกแก้วบังบอล บังบอลยังไงโอ้ยไม่อยู่ครับแข็งแรงไม่พอ ยังไงครับ อี เอฟ เอ แข็งกว่า ยังไงลากมาจังหวะนี้ อี เอฟ เอ ตัดบอลมาได้จากแดนกลางวิ่งมาใช้ speed ส่งมาตัดติดบอลทางด้านลาดหลุมแก้วจังหวะโต้กลับแต่ไม่ผ่านบล็อกของทางด้าน อี เอฟ เอ โอ้ยไม่เป็นไรครับ มา อี เอฟ เอ จังหวะนี้บอลหาเพื่อนแล้วเบอร์สิบสาดขวามาโอ้ย โดยเคลียร์บอลไม่ได้ครับโอเค มาเปลี่ยนตัวครับลาดหลุมแก้วขอเปลี่ยนตัวมาทำเกม จังหวะนี้ รอรอสัญญาณนกหวีดนะครับ ใจเย็น สาดมาโอ้ยเบอร์หกใช้เท้าเกี่ยวไว้ได้ครับ เป็นลูกทุ่มของ อี เอฟ เอ ยังไงมองหาเพื่อนทุ่มมาโอ้ยใช้หัวโมงออกไป อี เอฟ เอ ครับตอนนี้โดนตัดบอลจากแดนกลางยังไงครับลาดลูกแก้ว ลาดลูกแก้วพาบอลขึ้นมาได้ไหมยังไงไม่ได้ครับโดนจังหวะโต้กลับของ อี เอฟ เอ เหมือนกัน บอลจะอยู่ที่ อี เอฟ เอ ครับ จังหวะนี้เอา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 ยังไงครับโอเคส่งขึ้นหลังมาโกโกเคลียร์บอลไม่ดีครับจังหวะนี้เป็นลูกเตะมุม มาครับลาดหลุมแก้ว ลาดหลุมแก้วเปิดมาตรงกลางโอ้ยดีดออกไปได้ครับ จังหวะนี้ลาดหลุมแก้วได้ทุ่ม ทุ่มมามงออกไปครับแม่ ทุ่มมาเอายังไงครับยังไงเก็บบอลไหมเก็บบอลไว้ไม่อยู่ครับยังไง โดย อี เอฟ เอ เข้าบอลถึงสองคนครับ จังหวะนี้ บอลอยู่ที่ลาดหลุมแก้วก็ช่างมาตรงกลางยังไงเบอร์สิบแม่ผ่านไปไม่ได้จริงเบอร์แปดซัดโอ้ติดบอลครับเอาจังหวะนี้พลิกบอลมาโอ้โห ไม่ทันครับ โอเคครับหมดเวลาครึ่งแรกครับ อี เอฟ เอ นำลาดหลุมแก้วอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์ มาครับครึ่งหลังครับ ทางด้าน อี เอฟ เอ พบกับลาดหลุมแก้ว โอเคครับลาดหลุมแก้วฝ่ายเปิดมาก่อนเฮ้ย มาเฉียงขาดไว้ครับ บอลติด มา บี เอฟ เอ ไปลูกตั้งเตะของ อี เอฟ เอ ครับจังหวะนี้ จะสาดยาวขึ้นมาครับสาดขึ้นมาแล้วโอ้ยแม่ เก็บบอลไม่ได้เบอร์เก้าตัดบอลมาจากแดนกลางส่งมาโอ้ยส่งคืนหลังไปเพื่อนนี่หัวแทบทิ่มเลยครับแม่ เอาเอาจังหวะนี้ยังไงครับโกโอ้ย เขี่ยขาดครับ มาครับ เอเบ ส่งมาแหม่ ล้นออกข้างไหมครับ ยังไง มาแล้วบีเบโตกลับมาจากแดนกลาง กระชากบอลมาตัดบอลได้ลาดลูกแก้วโอ้ยโอ้โหเคลียร์บอลสวยจริงครับน้องเบอร์หกสิบสี่ โอ้โห เฮ้ยโอ้ย แหม่แปลไม่ตรงครับ โอ้ยหิวจัง หิวหิวอะ
เป็นขนมปังเปล่าๆเลยอะ
โอ้ยระวังระวังระวังด้วยนะครับระวังระวังด้วย โอ้ย แม่หัวแข็งจริงคนนี้ แป๊บหนึ่งครับหิวข้าวกินขนมปังอ่ะ
โอ้โหรับเลย
มาครับ กลับไปดูบอลต่อเฮ้ยยังไงนี่ครับโกเกีย อ๋อแหมโกขาเหลวแล้วไม่ไหวแล้วโก มาแล้วอีเบจังหวะนี้ส่งมาโลกาครับโอ้ส่งได้แม่ครับ ยังไงโอ้ยแปลกไปครับ เอ้ยอีเบ โดนตัดบอลได้แล้วลูกแก้วยังไงครับไปต่อไม่ได้ครับอีเบต่อมาไม่ได้กระชากหลบมาจังหวะนี้ไม่ผ่านครับยังไงอีเบ จังหวะนี้ใช้ความแข็งแรงครับไม่ไหวจริงครับเอาม้วนมาจังหวะนี้โดนตัดได้จากอีเบ บางบอลไว้ครับเพื่อกระชากมาตรงกลางเปิดมาทะลุขวาวิ่งทันไหม ไม่ทัน เป็นลูกตั้งเตะครับของ อี เอฟ เอ อี เอฟ เอ มองหาเพื่อนแล้วจังหวะนี้ สาดบอลขึ้นมาโอ้ยเก็บบอลไม่ได้ครับลาลูกแก้วโอ้ยแต่ไม่ผ่านครับกองหลัง อี เอฟ เอ กระชากมาตรงกลางจังหวะนี้พิ้วมากโอ้ยโอ้ยแต่ความแข็งแรงไม่ไหวครับ เอาเน่งๆโก เฮ้ย โอ้ย ลูกนี้ให้เครดิตผู้รักษาประตูครับ โอ้ยระวังด้วยครับระวังด้วยไม่เป็นไร ดูดูหน้าหน่อยครับดูหน่อย เป็นไรไหมครับเป็นไรไหม แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งเลย ไม่รู้เลยครับตอนนี้ ตารางมั่วหมดแล้ว เว้ยไหนโกเหนียวจริงๆครับรอบนี้อีเบ มาครับลาหลุมแก้วทุ่มมาวันนี้มงงเที่ยวไปยังไงวันเล่โอ้โห ยังไม่ตรง มาครับยิงไกลโอ้ยยังไม่ตรงกรอบครับ ลาหลุมแก้วมีโอกาสแล้วครับแต่ยังจบสกอร์ไม่ได้ มาบีเบ ตาเตะขึ้นมาเตะขึ้นมาจังหวะนี้เก็บบอลไม่ได้ครับ ลาหลุมแก้วกระชากมาจังหวะนี้กระชากมาเองจากด้านซ้ายส่งมาตรงกลางโอ้ยเคลียร์ไม่ได้อีเบ ยังไงครับเอาไว้ครับลาหลุมแก้วทำเกมไปแล้วปาดมาโอ้ยไม่มีใครครับจังหวะนี้ สายขึ้นมาอ้าว ยังไงครับยังไงเล่นเลยครับกรรมการบอกเล่นเลย เบอร์สิบโอ้ยสะดุดบอลตัวเองครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรบอลมันลื่นอ๋อเอาเอาล้มแล้วล้มอีกครับแบนึกว่าต้นไม้ล้มลุกยังไงฮะ เบอร์สิบยี่โอ้ยโอ้โหเก็บบอลไม่ได้เขี่ยบอลออกมาครับลาดหลุมแก้ว มาครับเป็นบอลทุ่มของ อี เอฟ เอ อี เอฟ เอ มองอ่ะเพื่อนยังไงครับยังไงยังไงสับสนมึนงง ส่งมาตรงกลางเอายังไงครับตอนนี้ ลาลูแก้วตัดบอลมาแต่โดย อี เอฟ เอ ดักบอลไม่ได้จังหวะนี้สำคัญหลอกเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอา งงอะ อ่า ลาลูแก้วยังไงครับเก็บบอลไม่ได้อยู่เอาแล้วพลิกบอลออกมาครับจังหวะนี้ มาครับจังหวะนี้ลาหลุมแก้วตามบอลขึ้นมาสัดไกลโอ้ยยังไม่ตรงกรอบครับได้ มาครับเอเวเปิดบอลขึ้นมาใหม่ เก็บบอลไว้ไม่อยู่ครับลาหลุมแก้วได้ทุ่ม ทุ่มมาจังหวะนี้ยังไงครับลาหลุมแก้วต่อบอลมาลาหลุมแก้วได้กระชากมาตรงกลางแล้วส่งมาให้เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่ไปต่อไม่ได้ครับ หมุนขึ้นมาข้างหลัง มาแล้วเบอร์เจ็ดกระชากโอ้ยแต่ยังไม่ผ่านกองหลังของ อี เอฟ เอ ครับ มาลาหลุมแก้วทุ่มมาจังหวะนี้บอลยังไงครับบอลล้นมาอืมแต่ยังติดบล็อก อี เอฟ เอ เขี่ยวมาครับยิงไกลจังหวะนี้โอ้ย โกยโกยยังเหนียวครับโกยยังเหนียวกระชากบอลมาจังหวะนี้ยังไงโกยหยิบได้ บึ้มไม้วันนี้เอาลาหลุมแก้วเก็บบอลไว้ไม่ได้ครับยังไง บอลออกข้างครับ ทุ่มไม้วันนี้ ลาหลุมแก้วได้ซัดโอ้ยแต่ติดบล็อกจะได้อีเบ อีเบยังไงนัวอยู่ยัง ยังไงอยู่ เกียร์บอลออกไป มาครับ อี เอ ขอเปลี่ยนตัวครับโค้ชเรียกใครเอ่ย อี เอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ โอ้โห เรียบร้อยแน่โอ้ย โอ้โห จังหวะนี้โกกลับบ้านได้รางวัลแน่ๆนะเซฟอย่างนี้ ผู้ปกครองต้องอาฉีดโกแล้วครับเซฟจนมือแทบแตกแล้วนี่ เปิดเปิดถุงมือมานี่มือบวมมาโกอะ ยังไงครับเอเว จังหวะนี้ ทุ่มมาครับเก็บบอลได้จิ้มมาตรงกลางแต่โดนตัดบอลจากลาดหลุมแก้วกระชากขึ้นมายังโอ้ย มาแล้วเอาไปยิงด้วยขวาโอ้ยเบอร์ห้าสิบสี่ ตัดบอลไม่ได้ยังไงครับ จังหวะนี้เบอร์เจ็ดลากขึ้นมาครับเข้าตรงกลางมาแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้โห ผมบอกเลย ถ้าถ้ามีรางวัลถุงมือทองคำนี่ต้องให้โก อี เอฟ เอฟ โอ้โหเซฟยับยับ มาแล้วครับ ยังไงครับจังหวะนี้ ทำเกมมาใหม่ลาลูกแก้ว ลาลูกแก้วทำเกมขึ้นมาจังหวะนี้ลากมาด้วยซ้ายโอ้โห หมดเวลา เอ อี เอฟ เอ ชนะลาดหลุมแก้วไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ วู้
แล้วไงเนี่ยไงต่อเนี่ย ไงต่อเนี่ย
อะ เร็ว
เราจะเกิดอะไรขึ้นกันต่อ แกะขนมปังนะ
จืดนะ น้ำนมข้นนะจริง
ใส่นมอยู่แล้ว
ใช่เหรอ
มันเป็นขนมปังนมสด
เป็นนมสด
หวานน้อยอ่ะ
ลิ้นไม่ถึงเราอ่ะ
ลิ้นเราเสื่อมหมดแล้ว ต่อไปคืออะไร น่าจะคู่เดิมเนี่ย ดูทรงเนาะ